สวัสดีครับผมบอยรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถ Trxxas นะครับผมเป็นรถสเกลนะครับขนาดหนึ่งต่อสิบแปดนะครับเขาเพิ่งจัดโปรโมชั่นไปเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับคือถ้าเกิดตอนนี้ลงคลิปอะโปรโมชั่นนี้หมดไปแล้วหมดภายในไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับใครที่อยากได้โปรดีๆนะครับก็ไปติดตามในเพจ NSP Hobby ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้ก็เข้าไปกดติดตามไว้เผื่อเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆขึ้นมาอีกนะครับอย่างโปรโมชั่นนี้นะครับโปรโมชั่นนี้เนี่ยตัวรถเปล่านะครับตัวนี้เป็น TRX โฟร์ เอ็ม นะครับเป็นไซส์ขนาดสเกลหนึ่งต่อสิบแปดนะครับเป็นรถไต่เป็นรถสเกลเหมือนจริงนะครับตัวรุ่นที่ผมได้มาเป็นสองรุ่นด้วยกันเป็น Ford Bronco นะครับแล้วก็เป็น Land Rover Defender คันนี้จะเหมือนกับสเกลหนึ่งต่อสิบที่ผมมี Defender นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Ford Bronco อ่าเป็นตัวใหม่สีที่ได้มาวันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นสีฟ้าๆนะครับผมรุ่นนี้ปกตินะครับเขาขายราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับต่อคันนะครับแต่เขาเพิ่งจัดโปรไปเราซื้อราคาเท่าเดิม แปดพัน บาทแต่เขาจะแถมนี่ครับตัวลากครับ trailer นะครับลากนะครับหนึ่งอันแล้วก็ชุดไฟตรงรุ่นนะครับ Ford Bronco นะครับอีกหนึ่งอันมีไฟหน้ามีไฟท้ายมีไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็มีหมวกนะครับเป็นลิขสิทธิ์แท้จาก Trxxas นะครับแบบนี้ที่ผมใส่อยู่ผมก็ได้มาอีกสองสีมีทั้งหมดสามสีสีขาวสีดำสีแดงแบบนี้เลยตอนนี้มีครบทุกสีแล้วนะครับสำหรับหมวก Trxxas ของผมนะฮะถ้าเกิดเราซื้อรถบังคับ Trxxas นะครับผมแนะนำเลยครับว่าสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีคือบัตรสมาชิกจาก NSP นะครับแบบนี้นะครับจะมีรับประกันจากศูนย์แล้วก็จะซื้ออะไหล่ได้ในราคาพิเศษด้วยครับผมตัวนี้จำเป็นมากๆที่จะต้องมี ฟ้าบว้า ยังไงล่ะ โอ้โคตรสวยสวยมาก เล็กกระทัดรัดน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวรีโมทคอนโทรลของเขานะครับตัวนี้จะเป็นตัว ที คิว Top Quality ของเขานะครับเป็นตัว Trxxas รีโมทไซส์เท่ากับขนาดหนึ่งต่อสิบปกติเลยนะครับแบตเตอรี่ที่เขาแถมมาให้นะครับตัวนี้เป็นแบต LiPo นะครับแบบสองเซลล์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์นะครับก็จะเล็กๆประมาณนี้แถมแบตมาให้คืออันนี้คือเป็น อาร์ ที อาร์ นะครับ Ready to Run ของแท้เลยนะฮะพร้อมเล่นมีแบตมีตัวรถมีรีโมทคอนโทรลมาให้มอเตอร์เป็นไททันหนึ่งแปดศูนย์ แปดเจ็ด ที นะครับผมเป็นมอเตอร์ของ Trxxas นะครับแล้วก็จะมีตัว servo บังคับเลี้ยวตรงด้านหน้าตรงนี้ตัวชุดไฟ speed ตัวนี้เป็นของ Trxxas เลยเหมือนกันชุดไฟตัวนี้จะเป็น Trxxas นะครับ อี ซี เอ็ม สองจุดห้า นะครับพวกอะไหล่ทุกชิ้นนะครับที่ตัว NSP มีขายหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่ารถเราซื้อที่ NSP เนี่ยเวลาเราซื้ออะไหล่อะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะมีลดราคาพิเศษนะครับนะมาลองเสียบกันเลยเรียบร้อยเท่านี้ เรียบร้อยใช้ได้แล้วเล่นได้แล้วโอเคตัว body ของเขานะครับจะเป็นตัวกิ๊บล็อกหน้าหลังนะครับ แบบนี้ปุ๊บเอาออกมาได้เลยทันทีนะครับเป็นกิ๊บล็อกไม่ต้องไปใส่ที่ล็อกไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยนะครับก็พร้อมที่จะเล่นได้เลยมาเรามาดูของแถมที่เขาให้มากันดีกว่าชุดไฟตัวนี้เป็นชุดไฟตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ Ford Bronco แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัว Land Rover Defender ก็ต้องเป็นชุดไฟตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ มันไม่ต้องแปลงอะไรเลยมันสามารถที่จะใส่ได้เลยดูเทรลเลอร์ของเขานะครับเกี่ยวแบบ น่ารักมากอ่ะเกี่ยวไปแค่เกี่ยวไปเฉย อ่ะ เสร็จ เรียบร้อย นี่ มีรถลากแล้วเดี๋ยวเราจะก้าวข้ามผ่านสิ่งกีดขวางแรกของเจ้าน้อง Ford Bronco พร้อมกับเทรลเลอร์ของเขานะฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเทรลเลอร์ติดเอา จะไว้ให้พอมีเทรลเลอร์แล้วสนุก <laughs> โอเคอันต่อไปเดี๋ยวเรามาลองติดไฟกันดีกว่าอันเดิมจะมีแค่ไฟหน้า fog lamp ด้านใต้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดชุดโปรโมชั่นของเขาด้วยชุดไฟนี่นะครับตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นชุดไฟตรงรุ่นของ Trxxas เลยนะครับของ Ford Bronco เลยแบบนี้เลยนะครับเป็นตรงรุ่นเลยแนะนำให้ซื้อตรงรุ่นครับเพราะว่ามันทั้งกันน้ำแล้วก็ทั้ง ในเรื่องของการติดตั้งก็ง่ายด้วยเช่นกันนะฮะ อุ้ยทำไมมันน่ารักขนาดนี้ เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็เอาตัวปลั๊กไฟนะครับมาเสียบเข้ากับ speed ของเรานะครับเรียบร้อยเสร็จพร้อมซิ่งครับผมเป็นไงครับใส่ไฟหน้าเพิ่มเป็นชุดโปรโมชั่นจาก NSP นะครับแล้วก็ไฟท้ายครับผมเดี๋ยวเบรกให้ดู ว้า ถอยมีไฟเบรกด้วยวันนี้น่ารักอ่ะ คือรถ Trxxas พอยิ่งใส่ไฟยิ่งสมจริงมากครับทุกคน
เหนื่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนแอบเล่นเว้ย
เอออย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
มันเล่นแล้วไม่เหนื่อย มันถือได้อย่างเงี้ย
ชอบเปล่า
ชอบ
ดูเล่นได้ทุกที่
เออ
น้องน่ารักชื่ออะไรดี
น้องไข่เขียว
โอ้ยไข่เขียวเลยเหรอจะดีเหรอ ลากไปด้วยเอาของไปส่งด้วยครับ ว้า ชอบเปล่า
น่ารัก
สนามรถบังคับสเกล หนึ่งต่อสิบแปด
มีที่จะเล่นแล้วเหรอ
อันเนี้ยมันทำให้เห็นเลยว่า มันสามารถเล่นได้ทุกที่
แต่ไม่ใช่ที่ที่หนูกำลังทำงานอยู่นะ อะไรของคุณเนี่ย
โอเค พร้อม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออเออน้องน้องน้องมานี่หน่อย มาทางซ้ายหน่อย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 ขวาหน่อยขวาหน่อย
โอ้ย
ซ้ายหน่อยอ้ายเสียว เสียวว้าย มาเร็ว ขึ้นขึ้น ขับสี่ขับสี่อย่าเพิ่งงานเซฟยัง ไป เออ เย้ น่ารักอ่ะ
ไฟตูด
คันนี้เป็นลูกเรา
เออตามนั้น
อีกคันหนึ่งลูกคุณ Defender เดี๋ยวเราไปติดไฟให้แต่คันนี้เป็นลูกเราบอกเลยว่าเราจะพาเขาไปท่องเที่ยวเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดด้วยกัน นี่อาจจะไม่ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอาจจะพาพี่ไข่ดำไปด้วยแต่เดี๋ยวต้องตั้งชื่อน้องก่อนใครอยากให้ตั้งชื่อเป็นน้องอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะจ๊ะนี่นะครับก็เป็นโปรที่แบบดีๆนะครับจาก NSP นะครับซื้อรถ แปดพัน แถมชุดไฟ ตรงรุ่นแถมเทรลเลอร์ลากรถสเกลหนึ่งต่อสิบแปดเนี่ยมันเป็นสเกลที่น่ารักมากๆโอเคครับแล้วอย่าลืมไปกดติดตามช่องเพจ NSP ไว้นะครับเขาจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับจะมีจัดแข่งนะครับเดือนเว้นเดือนนะครับแล้วก็รถสเกลเนี่ยจะมีจัดแข่งด้วยนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับก็มีกิจกรรมเยอะมากมีโปรโมชั่นเด็ดๆเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวจะมีข่าวข่าวอะไรเข้ามาอีกดีๆก็ไปติดตามไว้ในเพจด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คันนี้ช่วยกันตั้งชื่อให้หน่อยว่าจะให้ชื่อน้องอะไรสวัสดีครับบ๊ายบาย